สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปก่อนผมเคยนำเสนอเรื่องการ แก้ปัญหาเฟืองแกนเพลารูดครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผมเคยทำมาก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้มามาแก้ปัญหาได้อีกอย่างหนึ่ง คือตอนแรกผมคิดว่าจะเปลี่ยนครับ จะเปลี่ยนหัวเกียร์ครับจากไอตัวเดิมๆหัวสีส้มๆนี่ครับ มาเป็นตัวแดงๆ ผมก็เลยไปถอดเอาของเก่ามาครับ ตัวนี้เป็น เครื่องสองจังหวะครับ ที่ฮิตกันช่วงก่อนครับ ที่ ราคาประมาณพันกว่าบาทครับ นี่ผมไปได้มาในราคาสามร้อยครับ ทั้งเครื่องทั้งก้าน ครับ จะสังเกตได้ว่าตัวนี้ผมถอดนี่ครับ นี่เป็นหัวเกียร์ของเครื่อง สองจังหวะครับ ตัวนี้จะ เหมือนกันทุกอย่างครับ ไม่ว่าความลึก หรือขนาด ของฟันเฟืองครับ จะเท่ากันทั้งหมด จะเท่ากับตัวนี้ครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยครับ แต่ว่า สิ่งที่แตกต่างก็คือตัวนี้ เฟืองแกนเพลาจะโผล่มานิดเดียวครับ ก็แสดงว่า มันสวมเข้าไปนิดเดียว แต่ตัวนี้ค่อนโผล่เยอะครับ มันจะสวมเข้าไปเยอะมาก ทั้งที่ก็เหมือนกันครับ เอาตัวเอาของตัวนี้ไปใส่ตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย ใส่ตัวนี้ก็ได้ ไม่ไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยครับ ใส่ได้พอดีเป๊ะ นะครับ นั้นก็แสดงว่าตัวนี้สวมเข้าไปนิดเดียวครับ มันเลยทำให้ เฟืองแกนเพลารูดครับเนี่ยครับ ที่เห็นนะครับสวมเข้าไปแค่นี้ครับ ผมก็มาเลยแก้ปัญหาโดยการตัดครับ ตัดตัวนี้ออก ครับ ตัดตัวนี้ออก พอตัดตัวนี้ปุ๊บ แล้วถามว่ามันจะสวมได้ไหม ก็สวมได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร สวมได้ เพียงแต่ว่าเราต้องย้ายรูตัวนี้ครับ รูตัวนี้ให้ขยับเข้ามาอีก เจาะใหม่ครับ เราก็เจาะใหม่ ทั้งสองตัวนี้จะ รูตัวนี้จะอยู่ไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้อยู่ค่อนข้างเข้ามาข้างในลึก แต่ว่าตัวนี้อยู่ ติดด้านข้างนี้นิดเดียวครับ ครับ ก็ ไม่มีอะไรที่มันแตกต่างกันครับ เพียงแต่ว่า เราก็ปรับแต่งนิดหน่อย ครับ ที่มันแตกต่างกันอีกอย่างนึงก็คือตัวนี้เป็นของ เอ่อสองจังหวะครับ จะมีด้านตรงกลางด้วยโผล่มาแต่นี่เป็นของสี่จังหวะเครื่องตัวนี้ครับ จะมันมันจะสวมกันไม่ได้ครับ เนี่ยครับ มันจะสวมกันไม่ได้เนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็ยกยกทั้งชุดครับ สรุปแล้วตัวนี้ก็สวมได้ครับ นะครับตัวนี้ก็สวมได้ ไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้ก็สวมได้ ครับ ครับก็คงจะต้องสังเกตกันนิดนึงครับในการแก้ปัญหาครับ ผมชอบนำเสนอวิธีนี้เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ประหยัดครับและก็ บางครั้งนิดๆหน่อยๆเราก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรกันมากครับเพียงแต่ว่าต้อง ถ้าไม่รู้จริงๆก็อย่าทำนะครับขอให้ไปปรึกษาช่างใกล้บ้านก็แล้วกันครับ เอาคลิปผมไปให้เขาดูก็ได้ครับ แล้วก็บอกเขาว่าให้ขอให้ทำแบบนั้นแบบนี้ ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าทำถ้าไม่แน่ใจก็อย่าทำเองครับ เพราะมันจะ เกิดความเสียหายขึ้นมากกว่าเดิม ครับก็คงประมาณนี้ครับถ้าใครสงสัยอะไรก็เม้นถามได้ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ